4 สาเหตุเลยนะครับที่คนเราเวลาไปทำตาสองชั้นนะ แทนที่จะเด็กลงนะฮะคือบางคนตาชั้นเดียวหรือหนังตาห้อยๆเนี่ยนะ เราอยากจะไปตัดหนังตาไปทำตาสองชั้นนะครับแต่หลังทำเนี่ยทำไมมันดูแก่ลงนะฮะดูแบบดูโทรมดูแก่ดูตาลอยนะสาเหตุพวกนี้มันเกิดจากอะไรนะวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สาเหตุของการทำตาแล้วแก่ลงนะข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกเลยคือ fix ชั้นตาสูงเกินไปอันนี้เป็นเรื่องของหมอแล้วนะคือเวลาเราทำตานะปกติเราก็มีการกรีดชั้นตาใช่ไหมกรีดตรงเปลือกตาบนตรงนี้นะ แล้วก็มีการเย็บ ชั้นตาให้มันหวำลงไปเวลาเราลืมตาก็จะเกิดเป็นชั้นตาใช่ไหมครับ ปกติชั้นตาผู้หญิงนะประมาณไม่เกิน9มิลแค่นั้นเองคือ9มิลจากขนตาขึ้นไปข้างบนตรงจนถึงชั้นตานะครับ ไม่ควรเกิน9มิล แต่ว่าสิ่งที่หมอเจอตอนนี้คือแฟชั่นคือชั้นตาใหญ่ มันก็กลับมาเรื่องตาหอยแครงอีกอะ คือมันจะมากกว่า9มิลนะครับคือประมาณ 10-11 มิลอะไรประมาณนี้นะฮะ คือ fix ชั้นสูงมากกรีดสูงเกินไปกรีดสูงประมาณ 10-11 มิลทำให้เกิดชั้นตาใหญ่ คนชั้นตาใหญ่จะดูมีอายุกว่าปกติชั้นตาใหญ่จะมากับพร้อมกับชั้นตาที่ลึกเสมอนะครับอันนี้คือข้อแรกเนาะข้อ2ตัดไขมันมากเกินไปไขมันในเปลือกตาเราเนี่ยมีประโยชน์นะเวลาเราทำตาสมัยก่อนนิยมเอาไขมันออกเยอะๆแต่เทรนด์การผ่าตัดสมัยใหม่เน้นธรรมชาติเน้นความเป็นเอเชียคนเราเป็นเอเชียอย่าไปฝืนเป็นฝรั่งนะครับบางคนอยากเป็นฝรั่งอยากตาลึกไงไปเอาไขมันออกเยอะๆดูไม่ได้สักคนสุดท้ายพอมันแห้งตามันลึกมันโบดูมีอายุนะฮะไอ้พวกที่นิยมสายฝอเนี่ยระวังให้ดี เอากลับคืนยากนะครับตัดไขมันเยอะไปไม่ดีนะครับ ข้อต่อไปข้อ3คือ มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วไม่ได้แก้กล้ามเนื้ออ่อนแรงหมอเคยพูดหลายรอบแล้วกล้ามเนื้อมันอยู่ด้านหลังเปลือกตาใช่ไหมด้านหน้ามันเป็นหนังตาใช่ไหมฮะปกติถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงคือมันหย่อนลงมาอย่างนี้แล้วเราเอาแต่หนังตาขึ้น มันเลยเกิดระยะขจัดเยอะระหว่างเปลือกตากับหนังตาที่เราเย็บขึ้นไป ชั้นตามันเลยยืดมันเลยขยายมันเลยใหญ่กว่าปกติมันเลยลักษณะเป็นตา ปลาแบบตาปือๆอย่างเงี้ยเหมือนคนเมาผงชูรสทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเป็นตาเหมือนตาง่วงนอนนะครับอันนี้คือมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงเราไม่ได้แก้ข้อสุดท้ายมีคิ้วตกอันนี้เกิดในคนไข้ผู้ใหญ่หรือคนไข้อายุน้อยบางคนที่เป็นตามกรรมพันธุ์ก็ได้คือคิ้วอย่างเงี้ยลงมาอย่างเงี้ย คิ้วอย่างเงี้ยแล้วมันดันหนังตาลงมาอย่างเงี้ยแล้วดันไปกรีดตาขึ้นสวนทางมันขึ้นไปอย่างเงี้ยมันทำให้ชั้นตามันไปติดกับคิ้วข้างบนดูแก่คนที่มีอายุคิ้วจะตกคิ้วกับตาจะมาติดกันตาจะลึกแต่ถ้าเราคิ้วตกเราไม่ได้แก้ปัญหาการดึงคิ้วเราไปกรีดตาสวนทางมันขึ้นไปข้างบนนะ ดูแก่ทันทีเพราะงั้นต้องดึงคิ้วด้วยใครที่มีคิ้วตกต้องดึงคิ้วไม่ว่าจะ Endotine หรือว่าอะไรก็ตามหมอจะมาพูดทีหลังนะครับเพราะงั้นดูสาเหตุให้ดี